ครับผมแมงทับภู Channel นะครับ ตอนนี้ไปดูกับข้าวกันนะฮะ FC เนาะว่ามีอะไร กับข้าวตอนเช้า
แบบนี้ใช่ไหมถูกต้องไหมป้าจอ
ถูกแจ้ง
ผมก็เคยอยู่กทมมา
ซื้อตั้งแต่ละ 20 บาทนู่นแต่นี่
ผมรู้ บอกผม
อันนี้ข้าวหลามเหรอ
พี่จอก็ไม่ป้าไม่รู้นะ
ข้าวหลาม
พี่จะเอาข้าวหลาม
ไม่ป้าไม่รู้
นี่รู้อยู่แต่ก่อนละ20
เออ
สองบัง
บาท
ผมเคยกินกาแฟกินโอยั่วที่ก
สี่บัง
สี่บ้าง20 บาท
ทม
สี่บัง20 บาท
เดี๋ยวนี้
เนาะ
บ้างละ5 บาท
โอเลี้ยงไม่เอาของ
บังละ 5นะ เยอะแยะเลยนะ FC
ทำโอยั่ว
หมูไม่มี
นี่นะฮะ
กะหล่ำปีทำไมสี
ได้กินอะไรดีวะ
แบบนี้นะปลูกเอาเลยเนาะ
เอาอะไรดีเรา
เปิด
อันนี้แหละ
สวัสดีครับเปิดกล้องบ่
พี่เดียวแล้วค่อยๆหามา
ครับ
นี่แหละกำลังนึ่งอร่อยได้เวลามีงาน
ครับผม
ทางนี้ก็เปิดกล้องแล้ว
จะนึ่งเหมือนกันอันนี้จะทำป่นปลาดุก
นะครับอันนี้
เปิดช่องอะไร
อาหารมาพอดีนะครับเดี๋ยวเรา
นี่เราก็จะเอาสาลีห่อกาบ
ครับลุงต้อครับกับข้าวครับสวัสดีครับสวัสดี
เท่าใดนี่แม่นี่
ครับ
ครับยูทูบเบอร์ผู้น่ารักทุกคนบ้านลุงพล
อันนี้ยังนี่
นี่นะครับ FC สาลีห่อกาบนะ
ก้อยแล้ว
FC เนาะอร่อยอร่อยนะฮะ
ไม่เห็นได้พักสะเดาค่ะ
ชุดละเท่าใดนี่
นี่ครับ
ปลาทูเมื่อวานก็ยังไม่ได้ทอดเลย
อืม
ปลาทูทอดดีกว่าวันนี้
จะมีหลายอย่างอยู่นะฮะเนาะ
แล้วก็กะหล่ำปีโอนึง พอแล้วแค่นี้
ก็ เยอะแยะเลยครับปลาซอแล้วก็นี่ครับ ที่มาเลือกซื้อกับข้าวนะฮะตอนเช้าของวันนี้นะฮะ
แล้วข้าวหลามอ่ะ แมงตะพูเอาเหรอ
เป็นหมู
ฮะ
ข้าวหลามเอาไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาผมจะเอาอันนี้ไง
สองหวีสองหมูหน่อย
มา สองหมูหมูเดียว
สองหมู 60
โอ้
ลูกออสเอาอะไรมากินลูกออสไม่เอา
ไม่เอา
แล้ว
หาหมู
โอ้
ก็
หาหมา
นู่นอีกคันนั้นรถใหญ่ดำนะยังมาอยู่
นั่นน่ะรถจะดำนั่นบอก
ครับ
เอ๊ะทำ
รถซี่โครง
ไมแกมาไวล่ะ
นิ้วก้อย
มาทอนให้ก่อนจะไปแล้ว
มาเลยเหรอ
เอาลองกินก่อนเนาะ10 บาทดูก่อนเนาะ
อยากจะคุยนาน
ฮะ
ลองกิน 10บาทดูก่อน
ก็10 บาทจะเอาอะไรนักหนาล่ะข้าวหลามบ้านนอกเราอ่ะมียาวเย็บ
อืม
คำสองคำก็หมดแล้ว
ๆข้าวหลามเขาวงครับข้าวหลามเขาวงถ้าขอนแก่นมันบ้างใหญ่
นะก็ว่า อร่อยหรือเปล่า
ขอนแก่นมันบ้างเบ้อเร่อเลย
อร่อยหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
ลองดูลองดู
ลองดูก่อนอันหนึ่งเนาะ
ครับผม
นี่รถกับข้าวของตอนเช้านะ FC ปลาซอนะครับก็
มันจะนั่น มันจะอร่อยกว่า
ข้าวหลามเขาวง
แต่ว่าเราไม่ชอบเลยไอ้ข้าวหลามที่ใส่กะทิกับบ้างใหญ่ๆมันไม่ได้อร่อยเท่านี้นะ
มา นี่อยู่นะ
ของขอนแก่น
เออ
ขอนแก่นบ้างใหญ่นะ
เอาแบบนี้นะดีที่สุดเลยกิน
บักลาอีมังข้าวหลามเลยอันนั้นนะ
ข้าวหลามหนองมนไงเรา
ปลาซอโอ้โหตังเยอะนะพี่ต่อ
เอ้ย บ้างใหญ่เป็นบักลาอิ่มข้าวหลาม
อ่า
ครับ
ครับอย่างเดียวครับไม่ต้องใส่ถุง
มาซื้อกับข้าวมาซื้อกับข้าว
หมาพ่อบ้าน นี่เขาเรียกหมาพ่อบ้าน
โอ้โหอันนี้ไม่ใส่รองเท้ามาเลยนะเนี่ย
โอ้ย
โอ
อ้าว้
ล้างหน้ายังเนี่ย
แม่บ้าน้
โอ
แม่บ้านเพิ่งตื่นนอนเลย
ไม่ใส่รองเท้าเลยนะครับเนาะ
แม่บ้านเนี่ย
สุดยอดเลยอ่ะ
ตูมตามนะครับ
ถ้าเป็นหมาก็เป็นหมายูทูบเบอร์
อะไรวะ
บ้านลุงพลสบายที่อาหาร
นี่นะฮะ
ดูแลอย่างดีบ้านลุงพลอาหารอยากเป็นหมาบ้านลุงพลเอ้ยไม่ใช่ไม่อยากเป็นหรอก
พ่อเหลอนี่นะ
อยากเป็นหมา
อยากเป็นคน
เออ
อยากเป็นคนเนี่ยไม่อยากเป็นหมาบ้านลุงพล
แจ๋วอ่ะนะฮะเนาะ
โอ้ยสบายจริง
เอาอะไรดีเนาะนะฮะ
เดี๋ยวอะไร
รู้ไหม
นี่ครับ
เข้าเลยเนี่ยกระดูกซี่โครงเหรอ
ก็มีหลายอย่างนะฮะกับข้าวนะครับ
เข้าเลยเนี่ย
FC
เด็กน้อยสองตัว
แล้วก็มีขนมจีนก็มีนะฮะแล้วก็
ครับสวัสดีครับ
ถุงเขาเลยเนี่ย
หนังนะครับหนังควายก็มีนะฮะ FC
คุณกีฬานะครับสวัสดีครับ กินข้าวหลามครับลองซื้อข้าวหลามกินดูนะครับ
แหนมก็มีนะฮะ นะครับ
เอาอะไร
ข้าวหลามบ้านนอกเราไม่รู้จะอร่อยแซ่บหรือ
นะครับ
เปล่าไหมนะครับ ลองซื้อกินก่อน 10 บาท
อาจารย์หอมก็มาแล้วนะฮะ
กินข้าวหลามเด้อครับเด้อ
นี่ครับ
ก็หลับ
กินข้าวหลามลองท้องครับ
สวัสดีครับชาวเหนือตัวเนี้ยพี่น้องเชียงรายตัวเนี้ย
นี่ครับ นี่ครับ
สวัสดีครับคุณมัสริยานะครับ
โอ้แมนอยู่วะ
เรียกมั่มนะครับมั่มก็เอานะฮะมั่มก็มีนะฮะ
เออพี่น้องเชียงราย เจ้านี่ อะไรนะผมลืมช่องแล้วลืมช่องแล้ว
จันหอมแต่เนี้ย
ต้นหอมใช่ไหมเออจันหอมเออลืมละ
ฮะ
ตั้งนานไม่ได้เจอตั้งโดน
นั่นนะเฮ็ดได้กี่บาท
นี่นะครับ
เดี๋ยวห้องนั่งมันก็สูงเจ้าบ้านเจ้า
อร่อยอร่อยนะฮะ FC
เจ้าเจ้า
นะครับแต่ผมได้สลีหอกาบนะฮะ FC นะ
พี่แมงยืมเงิน10 บาทหน่อย
ฮะ
ล้อเล่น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 
จันหอม 70 ต้น30
เจ๊ขนาดเจ๊มายืม
เจ๊ที่ไหนวะ
วัชกรครับ
เจ๊ที่ไหน
บักตังมันคือยามาเหรอ
สวัสดีครับคุณวัชกร
นะครับ
ตังนะ
มันอันนั้นได้ขายของเฮ้ยเราเด้
นี่นะครับเนาะ
เออร้าน เอ้ยเล่าบ่ร้านนั่นนะ
อาจารย์หอมก็ได้เห็ดนะฮะ FC
เขาจะซื้อกาแฟ
ป้าเราไปขายลอตเตอรี่อยู่แต่เตาง่อยเลยเฮ้ยลุงไปขาย
ข้าวหลามกันครับกินข้าวหลามกัน
นี่ฮะ
เฝ้าของเฝ้าร้านเลย
FC
โอ้ยลุงอ้วนนะบ่ลุงอ้วนไปขายลอตเตอรี่ตั้งน้อยเนาะ
นี่ โอ้
แล้วบัดนี้ป้าเต่าก็ไปบ้านลุงเฮ้ยลุงตำข้าว
ได้ส้มครับได้ส้มแล้วก็
ข้าวหลาม
ปลาทูนะครับน่าจะเป็นปลาทูนะฮะ
เออเออเข้าใจ
นี่นะครับ อาจารย์หอมได้อะไรเนาะนะขนมนะฮะนะหมปลาทู
จันหอมชาแนล ผมก็ลืมผมนึกไม่ได้ผมก็หยุดไปตั้งหลายเดือน
นะฮะ
อันนี้มะม่วงกี่บาทคะ
นี่นะครับ มะม่วงนะ FC ฮะ
นี่ขนมเลยนี่ถุงนึงขนมตัวนี้มีไส้อะไรมีไส้อะไรบ้าง
อันนี้พ่อค้าเอาขนมมาใหม่นะ FC เรียบร้อยนะครับผมก็ได้นะฮะ เรามาดูพี่ต่อนะครับแกะข้าวหลามกันนะฮะ นี่นะครับ ออกไปแล้วนะครับเสร็จแล้วฮะ พี่ต่อมาดูหน่อย
นี่ไง
นะฮะจะเป็นยังไงนะฮะ
ข้าวหลามนั่นเหรอ
ข้าวหลามนะฮะ แกะ รสชาติเป็นยังไง ดูรสชาตินะ FC นะ นะฮะ
เอาไว้ทำปืน
รสชาติเป็นไง อร่อยไหม หันหน้ามาดิ นะครับ อร่อยไหม
พอกินได้
พอกินได้เนาะ นะครับ ไม่เอา เอาเลย นะฮะ ก็พี่ต่อก็บอกว่าอร่อยนะครับ อร่อยนะฮะ
หวานกำลังพอดี
หวาน
ไม่หวานมากเกินไป
ไม่หวานมากเกินไปเนาะ
แบบข้าวหลามบ้านเรา เลือกกินไหม
ซื้อมากี่บั้ง
สองบั้ง
อ๋อ ทำไมซื้อมาน้อยจัง ฮะ
กลัวไม่อร่อย
ฮะ แล้วอร่อยนะ ไม่ใช่เหรอ ลองชิมแล้วอร่อยนะ
ต้องไปซื้อทันไหม
เอา
ไปไหม เหลือสองบั้ง
ไม่เอา ผมหนาว
เหลือสี่บั้ง
ก็พี่ต่อก็กินข้าวหลาม ส่วนผมก็สาลีห่อกาบนะครับเนาะ พี่ต่อลองชิมสาลีห่อกาบไหมล่ะ พี่ต่อ พี่ต่อลองชิมสาลีห่อกาบไหม
อะไรคือสาลีห่อกาบ
เนี่ย ลองชิมไหม
โอ้ เคยกินแล้ว
อร่อยไหม
ก็พอได้
พอได้นะ
แต่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ข้าวโพด
ทำไมอ่ะ
มันหวานมากเกิน
มันหวานเกินไปใช่ไหม นะฮะ แล้ว
ถ้าคนชอบหวานจะชอบ
พี่ต่อแล้วมันมีความหวานไหม
มีอยู่
<laughs> จริงเหรอ
นะเปรี้ยวอ่ะ
นี่นะฮะนะ
ว่าไอ้นี่
ก็เปรี้ยวไอ้นินนะครับ พี่ต่อให้
ตกลงนินก็ไม่กิน
ข้าวหลามนะครับ จากการที่ซื้อกับข้าวมาเมื่อกี้นะฮะ เนาะ อันนี้นะฮะ
กินเฉยเลย
กินเนื้อกินนี่ มันเป็นข้าวหลามเนาะพี่ต่อ
กินเฉยเลย เปรี้ยว อ่ะ กินเลย
มันก็กินนะ นี่นะฮะ
เออ เปรี้ยวชอบกินข้าวหลามเลย
โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยฮะ แมงทับพลู Channel นะครับผม